ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองเบตง ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาเมืองเบตง จึงสรุปโครงการและกิจกรรมประจำเดือนตุลาคม 2565 ได้ดังนี้ 4 ตุลาคม 2565 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานเทียนพรรษามหามงคล เพื่อแผ่นดินปี 2565 ให้แก่วัดพุทธาธิวาสพระอารามหลวง โดยมีนายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง ร่วมพิธีถวายเทียนพรรษามหามงคลในครั้งนี้ 5 ตุลาคม 2565 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง และประชาชนเข้าร่วมพิธีไหว้เจ้า ซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดประเพณีถือศีลกินเจประจำปี 2565 อย่างสมบูรณ์แบบและอย่างเป็นทางการ หรือที่เรียกกันว่าออกเจ ณ วัดโพธิสัตโต เจ้าแม่กวนอิมเบตง 6 ตุลาคม 2565 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดสถานีขนส่งผู้โดยสารเทศบาลเมืองเบตง เพื่อดำเนินการเปิดสถานีขนส่งผู้โดยสาร 7 ตุลาคม 2565 คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองเบตง เข้าร่วมกิจกรรมทำความสะอาด ณ สวนน้ำเทศบาลเมืองเบตง เพื่อกำหนดจัดงานประเพณีชักพระสองแผ่นดินไทยมาเลเซีย ประจำปี 2565 ระหว่างวันที่ 11-13 ตุลาคม 2565 9 ตุลาคม 2565 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในของโรงเรียนคอริยวิทยามูลนิธิ คอยรีเกม ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ โรงเรียนคอริยวิทยามูลนิธิ นอกจากนี้ นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เข้าร่วมกิจกรรมและกล่าวรายงาน งานเมาลิดสัมพันธ์ อำเภอเบตง ครั้งที่ 2 ประจำปี 1444 ณ บริเวณ ลานถนนใหม่ ชุมชนกุนุงจะนอง 11 ตุลาคม 2565 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เข้าร่วมพิธีตักบาตรเทโวโรหณะ ในโครงการอนุรักษ์สืบสานและเรียนรู้วัฒนธรรมเทศกาลออกพรรษา ณ วัดพุทธาธิวาสพระอารามหลวง 12 ตุลา 2565 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรหน้าเรือพระ เพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาในช่วงเทศกาลออกพรรษา ณ บริเวณหน้าอาคารสำนักงาน กศน.เบตง 13 ตุลา 2565 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ในหลวงรัชกาลที่ 9 ณ วัดพุทธาธิวาสพระอารามหลวง พร้อมร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ ณ หอประชุมโรงเรียนเบตงวีรราชประสาน 17 ตุลาคม 2565 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เข้าร่วมพิธีสักการะศาลพระภูมิเนื่องในวันตำรวจประจำปี 2565 สถานีตำรวจภูธรเบตง นอกจากนี้ผู้อำนวยการกองช่างเข้าร่วมประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่ 2 โครงการวางและจัดทำผังเมืองรวมเมืองเบตง จังหวัดยะลา 18 ตุลาคม 2565 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง ร่วมกิจกรรม ทำบุญตักบาตรเนื่องในวันพยาบาลแห่งชาติ พร้อมเป็นประธานการประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่ 2 โครงการวางและจัดทำผังเมืองรวมเมืองเบตง จังหวัดยะลา 20 ตุลาคม 2565 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เข้าร่วมแถลงข่าว กิจกรรมวิ่งเบตงฮาล์ฟมาราธอน 21 ณ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ซึ่งงานจะจัดขึ้นในวันที่ 19 ถึง 20 พฤศจิกายน 2565 ทั้งนี้เทศบาลเมืองเบตงเข้าร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์รอบบริเวณวังเก่า ชุมชนกาแป๊กกอตอ เพื่อให้เกิดความสวยงามเป็นระเบียบ พร้อมรับนักท่องเที่ยวที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมต่อไป 21 ตุลาคม 2565 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานการประชุมโครงการอนุรักษ์สืบสานและเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีวันลอยกระทง ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 ณ ห้องประชุมกองการศึกษา เทศบาลเมืองเบตง 23 ตุลาคม 2565 นายจรัญ จันทิพย์ รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาสักการะ เพื่อน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่ 5 ณ หอประชุมโรงเรียนเบตงวีรราชประสาน 26 ตุลาคม 2565 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานเทศบาลเมืองเบตง เข้าร่วมพิธีละหมาดฮายัต และเข้าร่วมพิธีสงฆ์เนื่องในโอกาสทำบุญอาคารหอพักเทศบาลเมืองเบตง 28 ตุลาคม 2565 นายอาลีดูดิง รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อม และร่วมกำหนดแนวทางการดำเนินงานโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดทำแผนชุมชนประจำปี 2566 นอกจากนี้ นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง ร่วมพิธีสมโภชผ้าพระกฐินพระราชทาน ประจำปี 2565 ณ วัดพุทธาธิวาสพระอารามหลวง 28 ตุลาคม 2565 คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองเบตง ร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ของวัดพุทธาธิวาสพระอารามหลวง ประจำปี 2565 เพื่อสืบสานวัฒนธรรม และประเพณีอันดีงามของพุทธศาสนิกชน ในการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ณ วัดพุทธาธิวาสพระอารามหลวง 30 ตุลาคม 2565 นายสิริมงคลประจักษ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ เบตงฮูลูร่วมใจ ป้องกันภัย โรคไข้เลือดออก ประจำปี 2565 ของชุมชนเบตงฮูลู